อาการที่โทรศัพท์มือถือนะคะ ไม่อ่านซิมนะคะ ถาดซิมเข้าไม่สุดเกิดจากอะไรนะคะ สังเกตดู เพราะส่วนใหญ่ซิมที่ต้องใช้ที่จิ้มซิมออกนะคะ เวลากดเข้ากดออกถ้าปลายที่จิ้มซิมหักคาหรือปลายไม้จิ้มฟันที่เราใช้จิ้มซิมนะคะหักคารูแบบนี้จะทำให้ถาดซิมเข้าไม่สุดแล้วเครื่องก็จะไม่อ่านซิมค่ะ ไม่พบสัญญาณซิมการ์ดเลยนะคะ เนื่องจากว่าใส่ซิมเข้าไปไม่สุดนั่นเองค่ะ มาดูกันว่าเนี่ยทำไมถึงไม่สุดนะคะนี่ อันนี้ถาดซิมมาออกนะ มีซิมอยู่ สังเกตว่าตรงนี้เห็นไม้จิ้มฟันเนี่ยหักคารูอยู่นะคะ บางคนหักจากด้านในนะคะ มองไม่เห็นข้างนอกเลย ให้ถอดฝาหลังออกมาดูค่ะ แต่ถ้าคนถอดไม่เป็นก็จะลำบากนิดนึงนะคะ ถ้าถอดไม่เป็นก็ให้ร้านใกล้ๆบ้านดูให้ได้ค่ะ อาการที่ไม่อ่านซิมอ่ะ นี่เอาฝาหลังออกมาดูค่ะ นี่ หักอย่างยาวเลยเห็นเปล่า เนี่ยค่ะ ถ้าเราเอาไม้จิ้มฟันที่หักคาตรงนี้ออกนะคะ ให้ดันเอาตัวนี้ออกให้หมด ตัวเครื่องยังติดอยู่นั่นเนี่ย เนี่ยค่ะ เอาไม้จิ้มฟันที่หักคาตรงนี้ออกให้หมด ทีนี้เรามาใส่ฝาหลังใหม่ เมื่อกี้ที่ไม่อ่านซิมนะคะ ทีนี้เรามาใส่ใหม่ว่าอ่านไหมทีเนี้ย นี่ลงสนิทแล้วนะคะ เมื่อกี้มันไม่สนิท พอไม่สนิทก็ไม่อ่านซิม นี่สัญญาณซิมมาแล้ว เมื่อกี้สัญญาณไม่ขึ้นเลย บอกไม่มีบริการนะคะ ให้ดูถาดซิมนะคะ เป็นแบบนี้ ถ้าเราทำอะไรหักคาตรงนี้ค่ะ จะทำให้ตัวเนี้ยที่มันเด้ง เวลาเราใส่ซิมใช่ไหมอันตัวนี้มันจะดีดออกมา ถ้าเราใส่ไม้หรืออะไรหักคา มันก็จะค้ำไว้แบบนี้ ถาดซิมเราใส่เข้าไปก็เลยไม่สุดนะคะ ใครที่เจออาการนี้ถอดเองไม่เป็น ให้ร้านมือถือใกล้ๆบ้านดูให้ได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ